แต่ละชั้นแต่ละ
ใช่
เสร็จปุ๊บเจ้าหน้าที่ก็จะเริ่ม สำนักพระราชวังจะเริ่มจากศพแรกก็เดินมาต่อที่ศพเขา
แต่เหนือสิ่งอื่นใดเลยครับก็คือพระเมตตาพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับที่พระราชทานเพลิงและ รับเป็นเจ้าภาพทุกอย่างในงานนี้นะครับผมอันนี้เป็นความปลาบปลื้มของญาติและพี่น้องชาวอุทัยแล้วก็พี่น้องคนไทยทุกคนเลยนะครับก็ต้องกราบ อย่างสูงเลยนะครับผมด้วยความปลาบปลื้มปิติจริงๆนะครับผม ในส่วน พรุ่งนี้ก็พยายามจะทำให้ดีที่สุดนะครับแล้วหลังจากนี้ ผมในฐานะ ตระกูลใจเศษเป็นผู้รับใช้ชาวอุทัยเราก็จะดูแล ถามสารทุกข์สุขดิบของ 23 ครอบครัวนี้แล้วก็อีก 3 ครอบครัวอย่างใกล้ชิดตลอดเวลานะครับก็ถือว่าเป็นภาระหน้าที่เราใครลืมได้แต่พวกเราลืมไม่ได้นะครับผมพวกเราลืมไม่ได้จะกี่ปีผ่านไปก็ต้องดูแล ทั้งหมดนี้ไว้นะครับ เองเนี่ยอยากขอบคุณทุกท่านเลยจริงๆนะครับไม่ว่าหน่วยราชการนะครับชาวบ้านร้านดอกไม้นะครับกู้ภัย แล้วก็ตรงที่ทหารที่ตรงหน้าที่เกิดเหตุนะครับก็ดูแลน้องๆดีมากนะครับผมบอกได้เลยว่ามันเป็นความรู้สึกที่ คือหลายสายก็โทรหาผมแล้วก็พยายามทุกคนก็มาช่วยกันอาหารการกินก็มากันไกลๆก็มีนะครับภูเก็ตก็มานะครับ ผมต้องอาจจะกราบขอบพระคุณ ไม่ทั่วถึงนะครับผมแต่ก็บอกว่าขอบพระคุณจริงๆแล้ว